มันปักมือมันก็เจ็บคือกันได้ลูก
ไว้อยู่นี่ โอ้ยมันจะมาตัวใหญ่
นี่
กำเอาที่หน่อยกำมันแน่นๆเนาะ
แท้ เฮ้อเหยียบอีกแล้ว
โอ้
เหยียบไปสั่ง
โอ้ตัวใหญ่เต๋อ
อ้ายตัวใหญ่นี่
ใช่
โอเคหน่อย
โอ้ปลาเค็งใหญ่ปิ้งกินกับตำหมักถั่วเนาะสบายดีพี่น้อง
เอ อปลาเค็งหัวใหญ่ เออ
พอกันกับบรรยากาศตอนแรกอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หลังจากเลิกห้องเฮียนเนาะ หนุ่มนิ่มกับนี่นาเพิ่นมางมปลาอยู่ข้างเฮือนให้หน้าข้างเฮือน เออบ่แม่นให้หน้าเนาะยังบ่ทันได้เป็นให้หน้ามันเป็นบวก สองเอ้ยน้องเพิ่นเพิ่นห้องว่าอีแม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นว่างมปลาไสหากว่าหลาย
อ้าปลาดุก
สิได้ ปลาลูกน้อยฮะ
เออนี่นี่นี่
อยู่ข้างเฮือนเฮาเองพี่น้อง
คุบรถคุบรถ
โอเคเลยพอ
คุบรถปะคอ
บวกน้ำคอนโอ้ยระวังอันนั้นได้ดู
นี่ไง
ระวังมันปังมือจะไหน ผู้นี้แล้วสิแกง
โอ้ตัวใหญ่เติบตัวนี้
ใจมาโซ่แน่ลูก ฟ้าฟ้าเด้ ปะคอปะคอ
อืมปลาเค็ง
ในไรเตือเลยมาลูก
เอามันเข้าตีนหัวมือหันไหนเลย
มันข่าวปักมีอะไรได้นี่เนาะ ข่าวปักแล้วก็หาลายตายแล้วน้ำมันเบิด
เพิ่นมุดเขาไปในนี้ก่อน
ตัวนี้มันเอากระถุงมาใส่
นี่นี่ปลาปลาปลาลุกลุกลุก
โอ้มันดูด
เออ
ใส่ใส่มันดูดมันดูด
เขาฮะ กำกำ
ปลาดุกที่กำอยู่ที่ไหน
ใส่
หมุนไปเด้อ โอ้โอ้
แล้วว่ามันปักจะได้ลูกนี่นี่นี่ปลาขาวเอาเนี่ยค่ะลงน้ำเนี่ย
กำโดด
โอ้ยมันกำมันกับปักมือแต่ว่า
นี่ได้ปลาขาวมาเจิดเนาะ
อืม ปลาขาว ปลาขาวหน่อย สิได้หลายๆนะบ่
ไหนพ่ออ๋อพ่อแกงมันโอ้ปลาเค็งมันโตไง
ไป เด้พี่น้อง
ตัวนี้ได้
เพิ่นงมยุ่งงัวงมงัวอยู่ห้องมาใส่แม่พ่อมาแต่เวียก
บ่มี ตัวอยู่ข้างเฮือนนั่นผู้ที่ได้ปลาเค็งสองตัว
อยู่ข้างเฮือนเฮาเองพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาข้างเฮือนเฮาเอง งมกระบ้างในลูกมันมีปลาลูกหันใหญ่มันปักมือเงียงมันหัน
มันเห็ดมือเขาเป็นอะไรได้
เจ้าสิปวดได้หัน โอ้ปลายังหลายอยู่เลยลูกเด้เด้เด้
บวนบุบบับบุบบับอยู่
เด้เด้ตัวบักแง่บักแง่พุ่นลูก อยู่เบื้องหลังนี่นะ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 เด้เบื้องหลังเจ้าลูก
นี่นี่มันเต้นขึ้นมาเถอะนี่ก็มี
หันหันหันเห็นบ่เห็นบ่นั่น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 
ปลาดุก
จ้ะ
เด้ มันน้ำน้ำยังหลายอยู่เนาะปลาช้อนเนาะ เอายังเอายากอยู่
จ้าเอาที
ซาเอาก็ซาใส่กระถุงคนนี้เอาก็ซามาซาใส่กระถุงสามหน่อย
คุณหาก็ซ้ำไงมาก
ถ้าใหญ่สิเฮ็ดจังได
บ้านสิได้ได้
อันนี้ตัวมันขาวๆก็เก็บสิ
เออก็พอได้แกงได้ลูกเอ้ย
นี่นี่น้อยน้อยอยู่บนตีนนี่นี่
อืม
แม่แนมเห็นตัวบักใหญ่แล้วหั่น
อืม
ผมบ่บอกแม่ว่าเอาซ้ำหน่อย แม่เอาซ้ำบักใหญ่มาให้เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเอามาเฮ็ดจังได ห้องมาใส่ นี่ปลาเข็ง
เออ เค้งปาก
ไปลากเอา แกงใส่บักบัวไปวัดมื้ออื่น
นี่นี่นี่
มืออื่นจังหันบ่
จังหันคำจังหัน
นี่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 
ใช่
นี่
เด้เด้เด้เอาตั้งลุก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 เด้
ปลาเค็ง
โอ้
โอ้ตัวบางใหญ่บางใหญ่
เด้ปลาเข็ง
เราท้องสนิทซะ
เนี่ยยังอยู่น้อยผูดผูดบุญได้โตผูดบ่
บนเบะบนเบะอยู่
ได้ตัว
โอ้ปลาเข็งเออ
เด้โอ้ตัวบักใหญ่ เด้
เออตัวบางใหญ่สา
ปูเพราะว่าสิมาเอาแต่ได้มืออีหัวเราบ่มาเอาหรอกเราปลาให้เป็ดกินแบบว่า
ได้เป็ดกินเพิ่นว่าหือ หลายตัวอยู่
โอ้เหยียบแม่กับพี่ นี่นี่นี่ป้านี่
นี่ เอากระทุงสอนเอาได้ทั้งหลังเจ้าหันลูก
เน่เน่เน่นี่นี่บ่นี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 ่
นี่นี่ปลา
นิ่มนิ่ม
นี่ปลาดินี่
หลายตัวเออซักลงมา
นี่มาสอนทางนี้ก่อนนี่มันสิปักนี่ กดตัวดิ
เออ กูเหยียบยังเด้ เป็นอย่างนี้
ปูนี่อาจารย์
นี่ปลาเข็ง
อืม
นี่
ตัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะบักเข็งเนาะ
ปลาเค็งหันแกงแซ่บเลยหันตัวใหญ่หันมันดียามนี่เนาะ
อืม
อืม
ใช
มันห่อนยามมันมันเหรอ้
โอ ปลาอันนั้น
ปลาขะแยง
ระวังปลามือได้ลูก
อืม
ไปกินอะไร
นี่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 ผมงบมาหลอนอยู่วันนี้นี่
เด็กปลาขะแยง
จับมาที่หน่อย
เพิ่นยามันปักมือเพิ่น
ขอออกแน่กระถุงมิตรขี้ดิน
ไม่บอกว่า
มันก็สิย่างอยู่หั่นแหละเฮาบ่เห็นมันดอกเอ้ยมันอยู่ในน้ำเนาะบ่ซ้อนเนาะ เด้ๆๆทั้งหลังข้างอีนี่นาหั่นปลาเข็งหั่น เจ้าเจ้าเจ้ากำบ่ได้ดอกลูกเอากระถุงติ
ปัก
มันนั่งนั่ง
สาจะกะสาใส่กระถุงลูกเอ้ย
นี่เด้บัก อันนั้นหันเติบเสิบเติบเสิบอยู่หันเก็บเอาติ
แม่หยัง
บ่กินก็เอาไปให้เป็ดหันโตหน่อย
ปลาขาวหมอ ปลาขาวหน่อยหมอเด้ๆๆมันเตะไปวงท่าหั่นลูก
ๆอืม
นี่เหยียบ ไปใช่ไหม
อันนี้เด้เด้น้อยผู้โอ้ยอยู่บนตีนหมูผู้ยังหลายอยู่
อืมๆ
นี่ปลาเค็งอีกอะ
อืม
นี่มาเข็งกู กู นี่นี่เอาวันนี้เอามืองงลงไปเนี่ย
หัวมันก็ปักมือดอก
นี่กูดึงหางมันไหนอยู่นี่เนี่ย
ระวังมือแล้วลูก
จับเอาติขัด
ปลาเข็ง
กูดึง
เอา
จมมันปักมือมันก็เจ็บคือกันได้ลูก
หางไว้อยู่นี่ โอ้ยมันจะมาตัวใหญ่แท้
กำเอาติหน่อย กำมันแน่นๆโลด
เออเหยียบอีกแล้ว
โอ้
เหยียบไปสั่ง
โอ้ตัวใหญ่เต๋อ
ตายตัวใหญ่นี่
ใช่
ปลาเค็งหน่อย
โอ้ปลาเข็งใหญ่ปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะ
เอ อปลาเค็งหัวใหญ่ เออ
อืม ทั่วห้าก็มี
บ่ทันได้เก็บหลาย้มื้อนะ
เอ ย ไปเอาขี้ต้มมาใส่กระซ่า
<laughs> หาเบิ่งวงอีกเบิ่งดู เอาเอาใส่อันของบ่ว่าเอากระซ้ำหน่อยเด้อแม
ไปถ่อกใส่หน่อยติกระซังให้น้อยมันสิดีดใส่ตามึงหะ
ไปทิ้งเดียว
ว่าท่านพอปลาดุกเลย
บวกน้อยๆหนึ่งก็ว่าปลาหลายเนาะมันมาขอนอยู่นี่เนาะ
สวนบ่นี้
มันบ่ได้หนี มันบ่ลง
เบิ้ง ขอลงมั้ง
เก็บเก็บใส่กระอันกระสังติลูก
เดี๋ยวไปกันเลยเนี่ย
เก็บใส่กระสังก่อน
เอาเดี๋ยวอันนี้สนินาขอสิเก็บ
มายืนเบิ่งพวกเพิ่น งมปลา เดี๋ยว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 ลูกอยู่แถวนั้นน่ะลูก คือสิเป็นปลาเค็งหั่นล่ะเด้เด้ โอ้
หาแถวตีนมือหันยังนี่อีกหน่อย แถวทางกลาง
อืมจับมัน
อยู่ข้างเฮือนเฮาเอง นี่ เบื้องนี้บ่ได้เฮ็ดนา
โอ้มันหมุดเขาหน้าเอง เขาเห็ดอีหยังวะแม่
พติบาล
อืม
ต้องส่งไปหางัวของลุงเหียนบ่
ไปใช้แล้วก็ไปแล้วกูก็ยังหาคือกัน
ไม่ทันเห็นหมองว่ะ
อ๋อ
งมเบิ่งงมเบิ่ง นี่นี่อยู่ตีนนี่นาหั่นแม่เห็นบ่วนตัวบักใหญ่ลอยตัวบักใหญ่
บ่ทันเห็นปลาดุก มันหนี มันหนีบ่ได้บ่จ้ะ
ไปเบิ่งบอนไฟเนาะ
ไปได้ล่ะ
อืมได้หลายเนาะเด้ๆน้องลิซ่า
อะ
น้องลิซ่าสบายดีพี่น้องในลูก
อะเปียก เปียกแม่
เปียกอ่ะแล้ว
แกคนแล้ว แกแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน ปลาเข็งพี่น้องตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันเบิ่งไปถ่ายอยู่ทั้งเฮือนเบิ่งให้เบิ่งมันบ่แจ้งปานใดมันมืดแห้งเลย เด้พี่น้อง ปลาเข็งส่วนหลายก็สิมีแต่ปลาเข็งเนาะปลาคอแน่แล้วก็ปลาลูกแน่พอคนไปสามาไปงมมาบางกีเนี่ย บางกีนี่ถ่ายอยู่กะลางมันมืดหลายก็เลยว่าเอาขึ้นมาทั้งเฮือนี่เป็นกะลางขี้ตมออกแลออกแน่น่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามช่องเฮ็ดกินครัวบ้านๆเลยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย